สวัสดีครับ คลิปนี้มาชม พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธาน พระองค์นี้เป็นพระวัดระฆังนะครับ ไปร่วม บรรจุกรุวัดบางขุนพรหม ซึ่งด้านหลังนี้จะมีตาปั๊มนะครับของวัด บางขุนพรหมซึ่งบ่งบอกว่าพระองค์นี้ ออกจากกรุวัดบางขุนพรหมครับปี สองพันห้าร้อย อย่างแน่นอนครับไม่ต้องสงสัยเป็นวัด ไหนนะครับ แต่พิมพ์ทรงแล้วก็เนื้อหาเขาก็เป็น วัดระฆังครับ ดูจากเส้นซุ้มนี่ความใหญ่ แล้วเนื้อหาก็จัดจ้านนะครับจัด เป็นเนื้อหาของวัดระฆัง องค์พระมีความล่ำใหญ่เส้นฐานใหญ่ ตรงนี้เนื้อหาครับจัดจ้านนะครับดูง่าย แต่ก็คราบกูก็ไม่ค่อยจะมี น่าจะอยู่ในโซนที่ สะอาดนะครับไม่โดนที่ฝุ่นไม่โดนที่โคลน ไม่โดนน้ำไม่โดน ขี้เลนที่ฝุ่น ค่อนข้างจะสะอาดนะครับ มาดูด้านหลังนะครับมาดูตาปั๊มกันครับ ตาปั๊มเขาก็ เป็นจุดที่วัดได้นะครับว่าเป็นพระพระแท้หรือว่า ถ้าเราดูดีๆนะครับดูให้เป็น แล้วตาปั๊มก็ต้องมีความเก่านะครับ นี่ครับคราบหมึก ต้องมีความเก่าแล้วก็ ตาปั๊มก็จะจมลงไปในเนื้อพระนะครับ จมลงไปในเนื้อพระ บางที่ก็เนื้อพระผิวพระ ปูนงอกขึ้นมานะครับอย่างตรงนี้นะครับ ปูนงอกขึ้นมาแล้วก็ ทับถมผนึก เป็นแคลไซต์บนผิวพระ แล้วก็ตาปั๊มนี่ลงไปอยู่ด้านล่างเลยก็มีนะครับ อย่างอย่างตรงนี้ครับตาปั๊ม ลงไปอยู่ด้านล่างนะครับ เขาผนึกเป็นเนื้อเดียวกันนะครับตาปั๊มกับเนื้อพระ ถ้าตาปั๊มยังลอยยังใหม่อยู่สีสันสดใสนี่ก็ เป็นเพิ่งเป็นผ้าเลียนแบบนะครับ เพราะปั๊มมาก็เกือบเจ็ดสิบปีแล้วยังไงก็ต้อง มีการเปลี่ยนแปลงครับ เนี่ยครับตาปั๊มจะเห็นองค์นี้ก็ค่อนข้างจะเห็น ชัดเจนนะครับ บางองค์นี้ไม่เห็นเลยนะครับบางองค์นี้ กายภาพการเปลี่ยนแปลงเยอะๆนี่ปูนงอกเยอะๆตาปั๊มนี่ไปอยู่ด้านล่างหมดเลยนะครับ นี่ด้านหลังก็จะมีมิตินะครับ มีมิติ ไม่ไม่เป็นโทนสีเดียวนะครับถ้าโทนสีเดียวนี้ เป็นผ้าใหม่นะครับ จะมีมิติแล้วก็ มีหลุมมีบ่อ มีรอยปูไตมีรอยพูนรูพุนไปเข็มนะครับ ตามตำราเนี่ยครับ มีหลุมเทพมีหลุมมีบ่อ เกิดจากการย่อยสลายของมวลสารนะครับ เท่านี้ถ้าไม่มีตาปั๊มนี่ ตีเป็นวัดระฆังแล้วนะครับ คนเนื้อหาก็เนื้อวัดระฆัง พิมพ์ทรงนี่วัดระฆังเลยครับ เป็นพิมพ์ผ้าน่าจะเป็นผ้ายุค ต้นๆนะครับ ก็ดูจากเนื้อหาแล้วจัดจ้านครับ ตรงนี้จะมีคราบกู่นะครับ ครับคราบกู่ก็เป็นจุดชี้วัดได้นะครับว่าเป็นพระ แท้หรือว่าเป็นพระ ทำเลียนแบบนะครับ เพราะคราบกู่ก็จะมีความเป็น ผนึกเดียวกันกับเนื้อพระนะครับนี่ตรงนี้นะครับ จะมีความเป็นเงาเงาเป็นเนื้อเดียวกันกับเนื้อพระ ซึ่งเขาเกิดจากปูน งอกขึ้นมาแล้วผนึกเป็นเนื้อเดียวกันนะครับกับ ขี้กูนะครับ เห็นแบบนี้ไปล้างไม่ออกนะครับไปล้างไปขูด ถ้าไปขูดก็เนื้อพระหลุดออกไปด้วยนะครับ นี่ครับภาพขูด ทางท่านก็นำเสนอก็แท้นะครับ คราบขูดแท้ก็มีเยอะแยะนะครับมีหลายท่านอยู่ คราบขูดทำเองก็มีนะครับเราก็ดูออกถ้าคนดูเป็นนะครับ เราก็ดูออก กรอบข้างก็สำคัญนะครับกรอบข้างก็อย่าอย่ามองข้ามนะครับ กรอบข้างนี้สำคัญครับใครว่าไม่สำคัญนี่สำคัญนะครับ ถ้าอายุร้อยห้าสิบปีหกสิบปี ยังไงก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ กรอบข้างก็ต้องไม่เรียบนะครับไม่เรียบตึง ตรงนี้ก็จะเป็น ปูนเขางอกขึ้นมาเยอะๆนะครับ ก็จะงอกแบบนี้นะครับ งอกขึ้นมานานๆก็จะผนึกเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะครับ เนี่ยผนึกเป็นสารเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เขาต้องมีความเป็นธรรมชาตินะครับ นี่อย่างตรงนี้ครับ ที่เป็นเม็ดๆที่เกิดจากปูนเขางอก ปูนงอกขึ้นมาแล้วก็ ต่อไปก็จะประสานเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เขางอกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพระ สมเด็จแท้ๆนะครับที่ทำจาก สูตรผสมของพระสมเด็จโตนะครับ เนี่ยที่เป็นเม็ดๆเนี่ยครับจะมีความเป็น ธรรมชาติเหมือนเหมือนปากถ้ำ ปากถ้ำที่เกิดจากธรรมชาตินะครับไม่ใช่เกิด จากฝีมือมนุษย์นะครับเนี่ยก็จะมี เป็นปูนเม็ดๆเม็ดๆเนี่ยครับ ซึ่งของปลอมไม่สามารถเลียนแบบได้นะครับ ที่ปูนงอกเป็นเม็ดๆเนี่ยครับ ให้เราจินตนาการถึง ถ้ำหินงอกหินย้อยนะครับ ตรงนี้จะมีขี้กู่นะครับใน โพรงในร่องนะครับ เนี่ยจะเป็น ทุกที่เป็นจุดชี้วัดหมดครับจุดชี้วัดได้หมด ในร่องก็จะมีเห็นไหมครับรอยแตกก็จะเป็น ปูนเป็นเม็ดๆเป็นคมๆนะครับ ก็เกิดจากปูน งอกออกมานะครับงอกออกมาแล้วก็เขาจะประสานเป็นเนื้อเดียวกันนะครับต่อไป ต่อไปก็ประสานเป็นเนื้อแบบนี้ครับ ตรงนี้คือผนึกนะครับผนึกแคลไซต์นะครับ นี่ครับ ผนึกแคลไซต์ปกคลุมผิวพระนะครับ เห็นแบบนี้เขาแข็งครับแข็งแกร่ง กลายเป็นหินนะครับ ข้างในแน่นเปี้ยนะครับเหมือน ถ้วยชามกระเบื้องนะครับแน่น แล้วก็เซตตัวแล้วก็เกิด เซตตัวจับตัวแน่นเป็นผนึก ไม่กลัวโดนน้ำนะครับโดนน้ำไม่ละลายไม่ยุ่ยนะครับ เนื้อนี่แน่นครับแน่น หล่นพื้นนี่ เสียงดังเป็นเหรียญบาทนะครับ แน่นไม่แน่นนะครับ ครับไม่ได้ผุนมันไม่ได้ ยุ่ยเหมือนผ้าใหม่นะครับ แข็ง ถ้าหล่นก็แตกนะครับแตกได้แต่เขาแตกเขาจะเป็น เนื้อแน่นๆเป็นแผ่นๆเหมือน ถ้วยกระเบื้องแตกนะก็จะไม่เหมือน คือเขาเนื้อเขาจะไม่ยุ่ยนะครับ ที่เป็นเม็ดๆนี่ครับเกิดจากปูนงอกนะครับ นี่ปูนงอก แล้วก็มีขี้กูนะครับอยู่ในหลุมในร่อง มีความเป็นธรรมชาตินะครับ เราต้องรู้ด้วยนะครับว่า คนทำพระปลอมทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะครับ มีขี้โกในในโพรงนะครับในโพรง ซึ่งก็เกิดจากการย่อยสลายของมวลสารนะครับ ในพระแท้นะครับพระที่มีอายุนะครับ ที่เก่าถึงยุคจริง เอาจุ่มลงในน้ำนี่เขาจะเป็น มีฟองอากาศขึ้นนะครับ เพราะว่าข้างในเขาจะเป็นโพรง ถ้าเป็นพระใหม่หรือว่าพระโรงงานพระอัด ด้วยเครื่องนี้วางลงไปเขาจะมีไม่มีไม่มีฟองอากาศนะครับ เพราะว่าเนื้อเขาแน่นเพราะเขาไม่ใช่ปูน จากธรรมชาติเขาเป็นปูนที่อัดแน่นนะครับ นี่อัดด้วยเครื่องนี้ไม่มีฟองอากาศเลยครับ นี่ก็พับ ทำมือนะครับปั๊มมือ ใช้มือกดครับเขาก็เลยเนื้อไม่ ไม่แน่นเหมือนพระใหม่สมัยใหม่นะครับ นี่ดูหลุมนี้นะครับ นึกอะไรไม่ออกให้นึกถึงถ้ำหินงอกหินย้อยนะครับ นี่ครับ ปากหลุมก็จะมีความเป็นธรรมชาตินะครับ มี เป็นเม็ดเป็นคมๆเป็น เหมือนโขดหินเหมือนปากถ้ำนะครับ ซึ่งของปลอมและพระใหม่ไม่สามารถ จะทำเลียนแบบได้นะครับ พระองค์นี้เป็นพระ วัดระฆังครับอย่างแน่นอนครับดูเนื้อแล้วครับ เนี่ยจะเป็นเนื้อเขาจะเน่าๆด้วยนะครับมีเนื้อเน่าๆ ที่เป็นเม็ดๆเกิดจากปูนก็งอกนะครับงอกต่อไปเรื่อยๆเขาก็จะกลายเป็น ผนึกเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ กายภาพแบบนี้นะครับของปลอมทำไม่ได้นะครับ ของปลอมหรือผ้าใหม่ๆทำไม่ได้นะเลียนแบบไม่ได้ครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ ขาดแล้วครับ ดูดีๆนะครับตรงนี้ เนี่ยก็จะเหมือนโขดหินเหมือนถ้ำหินงอกหินย้อยนะครับเหมือนถ้ำ เหมือนถ้ำค้างคาวอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่าเขาเกิดจาก ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติสรรสร้างนะครับ ไม่ใช่ฝีมือมนุษย์นะครับฝีมือมนุษย์ทำไม่ได้นะครับแบบนี้ แต่มองดูเหมือนง่ายแต่ทำไม่ได้นะครับดูครับ ใครจะไปทำให้หินงอกหินหินย้อยได้ครับ ไม่มีทางครับทำไม่ได้ ทำไม่ได้อย่างแน่นอนครับ ถ้าทำได้ป่านนี้ก็คงมี พระแท้เต็มบ้านเต็มเมืองหมดแล้วครับเดินไปไหนก็เจอแต่พระสมเด็จแท้แล้วครับ ไม่ได้หายากแล้วไม่มีราคาแพงเป็นแสนเป็นล้านนะครับ ดูธรรมชาติให้เป็นครับดูเป็นก็ได้พระแท้นะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นเม็ดๆเป็น เหมือนปากถ้ำนะครับจินตนาการถึงปากถ้ำก็ได้นะครับ ถ้าปากหลุมเรียบๆลื่นๆนี้ มนุษย์ทำนะครับ เขาต้องมีความเป็นธรรมชาติ นะครับดูตรงนี้ครับมันเลยครับ บางสายเขาก็ต่อต้านนะครับต่อต้านพระแท้เพราะว่า เขาขายพระพระปลอมอยู่นะครับ เรานำ พระแท้นำเสนอ มันก็จะไปขัดกับพระเขานะครับ เดี๋ยวจะทำให้คนดูเป็นแล้ว พระปลอมก็ขายไม่ได้นะครับ บางสายพระปลอมก็ต่อต้านพระแท้นะครับ เราเล่นแล้วแต่ชอบนะครับชอบใครชอบมัน ไม่ว่ากัน ครับตรงนี้เขาจะมีเนื้อเน่าๆนะครับ ขออภัยที่มือไม่นิ่งนะครับเพราะว่าเรายก ขึ้นมาหาจุดโฟกัสของกล้องนะครับ ถ้าเราวางกับพื้นเขาก็จะไม่ โฟกัส ข้างนี้ดูขอบข้างก็จบเลยครับแท้ เจอแบบนี้ครับแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ต้องไปถามใครให้เมื่อยนะครับ เดี๋ยวไปถามเจอคนดูไม่เป็นอีกก็ สวดพระเราอีก หรือบางคนดูเป็นก็จะหลอกซื้อ ไปตีพระเจถ้าอย่างนั้นครับ หลอกให้ เราทิ้งพระนะครับบางคน เกิดความโลภ หลอกให้เราขายพระถูกๆซื้ออะไรซื้อถูกๆไปขาย เป็นล้านนะครับเป็นแสนเป็นล้าน มาดูด้านหน้านะครับด้านหน้ายังไม่ได้ดู ด้านหน้านะครับก็จะมีเนี่ยเป็นซุ้มนะครับตรงไหนก็จะมีแคลเซียมขึ้น เป็นเป็นแคลไซต์นะครับแคลเซียมขึ้นขาวๆเนี่ย เท่านี้เนื้อนี่เป็นเนื้อวัดระฆังเลยนะครับ ก็จะอมอมเหลืองๆนะครับ เขาจะไม่ขาวเลยทีเดียว แต่ตรงนี้ก็มีเนื้อเน่าๆนะครับ ตรงแท่นทุมตรงนี้ แคลเซียมเนี่ยขาวๆเลย มนุษย์ทำไม่ได้นะครับ เขาเกิดจากกาลเวลานะครับ เกิดจาก การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แล้วก็กาลเวลา ให้เราเปรียบเทียบได้นะครับ เปรียบเทียบกับพระ สมเด็จบางขุนพรหมปีศูนย์เก้าก็ได้นะครับ ครั้นั้นเขาก็ยังขาวอยู่ กายภาพก็ยังไม่ ถึงไหนนะครับ ถ้าอีกร้อยปีเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ บางขุนพรหมปีศูนย์เก้า ช่องนี้เนื้อหาสวยครับ กลายเป็นแคลเซียมทั้งองค์เลยนะครับ ทั้งองค์ นี่ตรงจะมี ภาษาเซียนเขาเรียกคราบหนังกระเบนนะครับ ตรงนี้ ที่จริงก็เกิดจากปูนเขางอกครับงอกขึ้นมา เป็นเม็ดแล้วก็ต่อไปก็ผนึกเป็นแคลเซียม เป็นแคลไซต์อย่างเงี้ยนะครับ เป็นกระดานอย่างนี้ครับ ปกคลุมผิวผ้าอีกทีนึงนะครับ เท่านี้เปิดราคานะครับ เปิดราคาไว้ที่ ห้าหมื่นบาทนะครับ เราขายในราคาที่แบ่งปันนะ ราคาที่จับต้องได้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะ เช่าหาบูชาไว้ขึ้นคอในราคาที่ จับต้องได้ครับ แล้วก็ได้พระ ที่สมเด็จโตท่านสร้างจริงๆนะครับ เปิดในราคาที่ พอซื้อหาได้นะครับ ไม่แพงมาก ไม่ขายเป็นล้านหรอกไม่ขายเป็นล้านเหมือนเขาหรอกครับ ตอนเรา อาศัยว่าคนซื้อก็เบาสบายกระเป๋าครับ ผมจะมีเนื้อเน่าๆนะครับ เน่า อันนี้ตรงว่าพักนะครับ ตรง ใบหน้านะครับ เนื้อหาเขาจะเป็น แคลเซียมทั้งเกือบทั้งหมดเลยครับ แล้วนี่เขา จะมีมิตินะครับ เขาจะไม่เป็นสีเดียว จะมีทั้งขาวทั้งดำทั้งเหลืองทั้งแดง ถ้าสีเดียวกันเมื่อไหร่นี้ ไม่น่าจะแท้นะครับ เนี่ย มีทั้งเนื้อเน่าทั้ง สีเหลืองสีขาว สีดำ แต่ว่าพระแท้กับพระ ปลอมหรือว่าพระทำเลียนแบบนะครับต่างกันเยอะนะครับ เปรียบเทียบได้นะครับต่างกันเยอะครับ สังเกตดูได้นะครับตามตลาดพระที่ราคาถูกๆนะครับ เคยเจอพระ เนื้อหาแบบนี้ไหมครับ ไม่ค่อยมีนะครับส่วนมากก็จะอยู่ตาม นักสะสมถ้าซื้อเขาก็ซื้อต่อมือครับเขาจะไม่วางขาย ตามตลาดนะครับ เพราะว่าพระเขามีราคาค่อนข้างจะ สูงครับ หลักหมื่นนี่ก็คือราคาที่ขายหลุดนะครับไป หลักแสนนี่คือราคาแบ่งปันครับ ถ้าราคาเซียนจริงๆก็เป็นล้านนะครับหลักล้าน ถ้าตัวสภาพนี้ก็ ไม่ต่ำกว่าสามล้านนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ทักมาได้ ทักมาในข้อความก็ได้นะข้อความ ตรงคอมเมนต์ก็ได้นะครับ เนี่ยก็กลายเป็นแคลเซียมทั้งองค์นะครับพระองค์นี้ องค์นี้ถ้าขึ้น กล้องกำลังขยายสูงๆที่สายกล้องพันเล็กก็ ทำนะครับดูมันนะครับเพลินเลย พอพระเขากลายเป็นผนึกเป็นแคลเซียมทั้งหมดนะครับเป็นแคลไซต์ทั้งหมด เดี๋ยวใครสนใจนะครับผมจะใส่เบอร์โทรไว้ ใต้คลิปนะครับ เราส่องให้ดูชัดๆนะครับ เราจะได้พิจารณา ไปด้วยกันนะครับ สำหรับใครดูเป็นนี้ยิ่งดีเลยครับ สำหรับใครที่ดูเป็นเคยเห็นพระแท้อยู่แล้วนะครับ พระแท้กับพระที่ พอขายได้ ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ต่างกัน พระที่พอขายได้ก็คือพระทำเลียนแบบนะครับ แต่ว่า เป็นพระที่ทำ ที่ซื้อหาพอ เล่นได้นะครับ แต่ว่าเนื้อพระแท้ๆนี่ก็ หายากอยู่เหมือนกันนะครับ ครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิป ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ